นะฮะหกเดือนแรกเนี่ยผมค่อนข้างให้เครดิตท่าน แต่หกเดือนหลังเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าลำพังความซื่อสัตย์และก็การเป็นผู้นำที่ทรงคุณธรรมแต่ไม่ขายกึ๋นไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพไม่ได้ขายวิสัยทัศน์ไม่ได้แสดงความเข้มแข็งเนี่ยอันตรายแล้ว
ทำไมทำไมถึงวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าพลเอกสุรยุทธ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์ แรงมากในช่วงนี้ตั้งแต่คุณสมคิดเนี่ยถ้าผมผมดูเนี่ยนะครับ
ครับ
จุดตรงเปลี่ยนผ่านเลยพอคุณสมคิดเข้ามาหลังจากนั้นพลเอกสุรยุทธ์นั้นถูกวิจารณ์
เต็มเต็มครับ
แล้วรู้สึกว่าจะขาลงเลยตั้งแต่ตั้งแต่สมคิดจริงป่ะครับ
ครับ จริงฮะผมผมคิดว่าจริงนะครับเพราะว่า ท่านไม่ได้ เป็นผู้นำที่แยกแยะให้ชัดเจนว่าถูกผิดคืออะไรท่านบอกแต่ว่าอย่าทะเลาะกันอันนี้ดาบสองคมนะฮะ
อืม
นะครับฉะนั้นก็ให้ทุกฝ่ายอยู่เฉยๆแต่ท่านก็ไม่แก้ปัญหาเนี่ยพันธมิตรก็ไม่ได้ทำอะไรอาจารย์ก็เห็นเราพยายามส่งสัญญาณสัมมนาพิปรายแถลงข่าวเราก็ทำได้แค่นี้เราไม่เคยโดนโดนถนนแต่วันนี้ก็หลายฝ่ายก็รู้สึกว่ามันอึดอัดมันปล่อยไปแบบนี้เราก็
ครับ
รัฐประหารซ้ำหรือซ้อนเนี่ยจริงๆก็ไม่มีหลักประกันฮะท่านผู้การว่ามันจะจะแก้ปัญหาได้ใช่ไหมฮะแต่เราก็อยากเห็นการปรับตัวของท่านนายกครั้งใหญ่
แต่ที่ผ่านมา
นะฮะ
ผมขอพูดแทรกตรงนี้นี่แต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะที่มีการปฏิวัติซ้อนขึ้นมาได้เนี่ยเขารู้เห็นเป็นใจกันเองเขายอมให้ทำ แล้วก็เอาการจับกุมคอมมิวนิสต์เนี่ยมาเป็นเหตุเป็นผลผมเนี่ย ถูก เร่งรัดให้จับ ก็ต้องจับ นะเพราะเรา
แล้วเอานี้มาเป็นสาเหตุ
เอานี้เป็นสาเหตุใหญ่เพื่อความมั่นคง
ตอนนั้น ตอนนั้นมันปฏิวัติซ้ำหรือปฏิวัติซ้อน
ปฏิวัติ ก็ไม่รู้ฮะจอมพลจอมพลถนอมปฏิวัติตัวเอง
อ๋อซ้ำเข้าไปอีก อันนั้นก็เป็นเหตุหนึ่ง แล้วเมื่อกี้ผมถามว่ามันจะมีเหตุความรุนแรงถึงนองเลือดไหมเนี่ยท่านผู้การวิเคราะห์ไปอย่างไร
คือถ้าหากเรารู้ว่า มันจะมีการนองเลือดนะฮะผู้ที่กำหนดเนี่ยมันอยู่ที่เรา เราคือยึดกุมผู้ยึดกุมอำนาจรัฐ
ครับ
อำนาจที่รุนแรงและเด็ดขาดที่สุดคือกองทัพ กับตำรวจ ถ้าเราไม่ใช้ส่วนนี้เนี่ย ไปก่อเหตุหรือไปโพรโวกเขาเนี่ยมันจะไม่เกิดครับเราระงับยับยั้งได้ แล้วผมยังเชื่อถึงทุกวันนี้ว่าความรุนแรงเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาของสังคมชาติหรือชาติได้ครับ การจะแก้ไม่ได้ครับ
แก้ไม่ได้
ครับ
อย่างพรรคคอมมิวนิสต์เขาพยายามเล่นคำครับ นะจะอยู่กันอย่างแบบราบคาบหรือจะอยู่กันแบบสงบเรียบร้อย
อืม
ถ้าสงบเรียบร้อยต้องใช้ธรรมะเป็นอำนาจแต่ถ้าจะอยู่อย่างราบคาบต้องเอา อำนาจเป็นธรรมะ
อืม
ครับ
นี่คอมชจะใช้อะไรครับจะใช้ธรรมะเป็นอำนาจหรืออำนาจเป็นธรรมะ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นความรุนแรงแบบประชาชนกลุ่มหนึ่งกับประชาชนกลุ่มหนึ่งเป็นความเป็นภาคประชาชนเหมือนกันใช้ความรุนแรงต่อกันอย่างนี้มีโอกาสเกิดไหม
อืม
มีแน่ครับก็คราวที่แล้วนะพันธมิตรประชาชนอยู่ที่มัฆวานหรืออยู่สนามหลวง
อืม
แล้วอีกคนก็อีกฝ่ายนึงก็อยู่ที่สวนจตุจักร
อืม
ครับ
นะฮะ
ครับ
นั่นเขาจงใจจะให้เกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
เมื่อเรารู้อย่างนี้เนี่ยนะ อำนาจรัฐหรือข้าหรือตำรวจทหารเนี่ยจะต้องเป็นฉนวนกั้นกลางไม่ให้สองฝ่ายนี้ปะทะกันได้
อืม
เราต้องทำหน้าที่นี้ครับ เราต้องมีความอดกลั้นและอดทนไม่ว่าจะถูกท้าทายขนาดไหนครับ
อืม
อันนี้แหละฮะจะเป็นการถอดชนวนระเบิดได้
จะ ครับ จะมีความพยายามจากฝ่ายไหนไหมฮะที่ต้องการให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น
อ๋อแน่นอนครับมีอยู่ทุกเวลาครับ แม้กระทั่งระเบิด สิบเอ็ด จุดเมื่อ สามสิบเอ็ด ธันวา ก็เช่นเดียวกันครับ ที่มันไม่สามารถจะ take off ได้ก็เพราะอะไรครับ เพราะว่ารู้ทันเท่าทันเกมใช่ไหมฮะ
ครับ
หนึ่งสลาย การอะไรฮะเขาดาวที่
ที่ World Trade Central World
World Trade นั่นเป็นความชาญฉลาดและตัดสินใจที่รวดเร็วมาก
ครับ
เรื่องการลอบสังหารเนี่ยมันจะเป็นไปได้บ้างไหมครับ ผมเองเนี่ยเป็นห่วงมากในเรื่องนี้ แต่ว่าไม่อยากให้เห็นไม่อยากจะให้เกิดในประเทศไทยแต่ว่ามันก็เริ่มมีคนพูดพูดกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าใครจะลอบสังหารใครนะครับแต่ว่า
จริงๆผมไม่ได้มาตอนไม่ได้ฟังตอนต้นรายการที่อาจารย์วิเคราะห์ว่าสถานการณ์มัน แย่กว่าก่อนสิบเก้ากันยา ทำนองนั้นใช่ไหมอาจารย์สถานการณ์นะครับ
ยังไม่ถึงอย่างนั้นผมเพียงแค่วาง ปฏิทินให้ดูว่ามันจะมีอะไรช่วงไหนต่อไปในอนาคต
ครับ
จนกระทั่งถึงกันยาเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้น
คือผมผมผมฟังดูแล้วผมคิดว่า โอกาสของการเผชิญหน้ามีสูงแน่นะฮะหรือว่าการลอบสังหารอะไรที่อาจารย์ว่าเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะว่า ในขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าอำนาจรัฐอ่อนแอ อ่อนแอกว่าในสมัยที่คุณทักษิณ ขาลงด้วยนะฮะในทัศนะผมผมรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่า รัฐบาลคมช.ก็ความเป็นเกาเหลาอะไรที่ที่ว่าผมคิดว่ามีเหตุมีผล นะครับแล้วก็ความไม่เป็นเอกภาพนี่เริ่มชัดขึ้น อาการหงุดหงิดของคนที่เป็นแนวร่วมรัฐบาลเองเนี่ยทั้งคมช.ที่หนุนอยู่ข้างหลังใช่ไหม กับประชาชนส่วนใหญ่ซึ่งให้โอกาสการทำงานรัฐบาลอย่างมากทีเดียวเนี่ย เริ่มกลายเป็นแนวร่วมมุมกลับ นะครับฉะนั้น เงื่อนไขแบบนี้ทำให้อำนาจเก่าเนี่ยลุกแรงมากขึ้น นะครับแล้วอาจจะถึงขั้นชักธง ในคำสั่งยุบพรรคถ้ามีนะอาจารย์นะหรือคำสั่งฟ้องแกนนำสำคัญของพรรคเนี่ย นะครับสงครามมวลชนผมว่าตอนนั้นจะเป็นสงครามที่ เป็นคำตอบสุดท้ายของฝ่ายเสียประโยชน์
ถ้าเปลี่ยนรัฐบาลช่วยได้ไหมครับ
เปลี่ยนได้ต้องทำงานเป็น
ต้องทำงานเป็น
ต้องทำงานเป็นทำงานเป็นคือยังไงฮะเช่นผมคิดว่าผมคิดว่า สื่อนี่ต้องทำงานแล้วสื่อสามสี่ห้าเดือนหรือกี่เดือนก็แล้วแต่ผมว่าต้องต้องปรับแล้วนะฮะสองคือสี่ข้อหานี่ต้องทำให้มันชัดว่ามันคืออะไรยังไงนะครับผมคิดว่าต้องให้เขาจำนนด้วยหลักฐานให้ได้นะครับอย่างเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยหลายเรื่องมันอยู่หน้าหน้าหนังสือพิมพ์นะฮะ จะไปขอทีวีออกสักช่องก็สัปดาห์ละตอนสับสลับตอนออกอีกหรือบางทีไม่ได้ออกอีกนะฮะแต่หนังน้ำเน่านี่ดูได้ทุกวันเนี่ยผมก็งงนะนี่อันนี้ก็ไม่เข้าใจ
อ่า แย่มากจริง
นะครับฉะนั้นก็อย่าไปหวังว่าชาวบ้านจะเข้าใจ
ครับ
การคอร์รัปชันในสมัยคุณทักษิณได้เขาก็เลยไปคิดว่าไปแกล้งคุณทักษิณอยู่ทุกวันเนี่ย
อย่างผม
อืม
นะครับ
ใช่
มันทำให้ข้อกล่าวหามีน้ำหนักขึ้นมาอีก
ใช่ครับไม่มีน้ำหนัก
อย่างพอเราเริ่มร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะเรียกร้องให้คนมาสนใจเรื่องปัญหารัฐธรรมนูญเนี่ยผมได้ฟังแล้วผมแทบสลบครับรัฐธรรมนูญกินได้เลย อย่างนี้เป็นต้นถ้าหากประชาชนทั่วไปมีทัศนคติอย่างนี้เนี่ยนะ ก็แย่แล้วครับจุดเริ่มต้นเราก็ล้มแล้วครับ ยังไม่ทันตั้งไข่เลยเตะไข่ล้มแล้วครับ ที่จริงแล้วผมเคยเปรียบเทียบหลายครั้งหลายหนแล้วว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย ที่เราว่ากฎหมายสูงสุดสูงสุดเนี่ยมันสัมผัสไม่ได้แต่กฎหมายรัฐธรรมนูญคือเป็นแม่บทครับถ้าเปรียบแล้วเหมือนโรงแรม ห้าพัน ห้องใหญ่ยิ่งกว่าที่แอมบาสเดอร์ที่พัทยาอีกครับ มันสามารถ accommodate หรือสามารถรองรับคนที่จะเข้าไปอยู่ในที่นั้นหลากหลายอาชีพหลากหลายความคิดครับ
คือเรื่องรัฐธรรมนูญผมนิดหนึ่งอาจารย์ครับผมคิดว่าอาจารย์เป็นสสรนะอาจารย์ผมคิดว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังไม่ส่งสัญญาณคือยังไม่เห็นทิศทางมัน เห็นแต่ประเด็นอาจารย์คือเรายังไม่เห็นว่า หัวเรือมันจะไปทางไหน
ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็นแล้วก็พูดกันอยู่ในสภาล่างเนี่ย หัวเรือหรือว่าทิศทางก็คือ จะเพิ่มการตรวจสอบอำนาจรัฐ และเพิ่มอำนาจประชาชน
ประชาชน
อันนั้นเป็นแค่สโลแกนแล้วเนื้อเป็นอย่างนั้นด้วย
ก็เนื้อเป็นอย่างนั้น
แต่แต่
ถ้าเนื้อเป็นอย่างนี้เนี่ยรับได้
คือคือถ้าติดตามอย่างผมไม่มีปัญหาเพราะผมเห็นความก้าวหน้าในหมวดแบบนี้เยอะมากเช่นจาก ห้าหมื่น หรือ สองหมื่น ตรวจสอบถอดถอนเสนอกฎหมายนะฮะหรือประชาชนผู้เสียหายความพยายามที่จะบัญญัติภาษีทรัพย์สินมรดกในรัฐธรรมนูญอะไรพวกนี้ไกลกว่า สี่สิบ มากอาจารย์แต่ว่าประเด็นที่ หันออกมาเป็นประเด็นเรื่องที่มานายกเป็นประเด็นเรื่องศาสนาพุทธเป็นประเด็นเรื่อง
ซึ่งผมว่า
การเมืองของนักการเมืองอาจารย์ตรงนี้เอง
ซึ่งผมว่ามันไม่เข้าเรื่องเลยครับประเด็นที่มันไม่ไม่
ครับ
ไม่น่าจะเอามาเป็นประเด็นด้วยซ้ำครับจะเน้นว่า ศาสนาพุทธต้องเป็นศาสนาประจำชาติอย่างเงี้ย ผมว่าเน้นไปทำไมครับ
ครับ
คือคือคืออันนี้สสรไม่ได้เน้นนะแต่ว่า
ไม่มี
นักข่าวอันนี้เป็นปัญหาของนักข่าวด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ
แต่ว่า
ครับ
ประเด็นที่อย่างประเด็นภาษีมรดกเนี่ยผมภาษีภาษีภาษีมรดกเนี่ยแทนที่นักข่าวจะเอาตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านมาเปรียบเทียบ มาทำสกู๊ปให้เห็นว่าถ้ามีรัฐธรรมนูญนี่จะช่วยคนจนได้เท่าไหร่เงินจะจะลดช่องว่างเศรษฐกิจได้เท่าไหร่ไม่ได้ทำเลย
ตรงผู้ไทยไม่เห็นด้วยใช่ไหมที่จะที่จะบอกว่าต้องระบุว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ
นี่เป็น
ผมไม่เห็นด้วยเลยว่าผมเถียงอันนี้มาใน ผมเป็นกรรมการ จิตวิทยาแห่งชาติในฐานะเป็นตัวแทนกรมตำรวจ ผมพูดประเด็นนี้มาแล้วก็พวกคนที่เขาอยู่ทางใต้เนี่ยเขาต้องเน้นจุดนี้ เขาบอกถ้าไม่เน้นจุดนี้เนี่ยมันไม่ไม่มีอะไรที่เคลียร์คัด
ครับ
นะ
อืม
ครับตกลงไม่เห็นด้วยประเด็นนี้นะครับ
ผมไม่เห็นด้วยเลยครับ
ครับ
ไม่จำเป็นฮะถ้าเราเรียกร้องความสมานฉันท์เนี่ยนะไอ้ความหลากหลายทางชีวภาพยังมีในป่าเขา แล้วประเทศเมืองร้อนเนี่ยมันมีความหลากหลายทางชีวภาพ ประเทศ ในสังคมประชาธิปไตยก็ควรจะมีหลากหลายทางวัฒนธรรม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันถึงจะสร้าง ไอ้เขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนหินก้อนเดียว monolithic theory
ครับ
มันกลิ้งกลมไหลไปได้
ครับ
สุดท้ายถามถามถามพลตำรวจตรีอุทัยนิดหนึ่งครับว่า
ครับ
เปลี่ยนรัฐบาลช่วยได้ไหมเมื่อกี้ผมถามคุณคุณสุริยสายไปแล้ว
ผมก็มีความเห็นอย่างที่คุณสุริยะสายว่า ถ้าเปลี่ยนตอนนี้นะเหมือนเปลี่ยนม้ากลางศึก ไม่เกิดประโยชน์ครับ
ไม่ช่วยอีก
ไม่ช่วยครับ ต้องเน้นว่าคนที่เลือกมาแล้วคิดว่าดีแล้วใช่ไหมครับ ก็ต้องให้เขาทำงานให้เต็มที่